วันสองวันที่ผ่านมามีฝนนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้เตรียมรับมือกับอากาศร้อนต่อเลยส่วนพายุฤดูร้อนเนี่ยหลังจากวันนี้ไปจะลดน้อยลงแล้วครับติดตามรายละเอียดในสถานีอากาศ NBT ครับ
สวัสดีค่ะ จันทิมามาแล้วค่ะ รับรองดูปุ๊บรู้ปั๊บทุกเรื่องสภาพอากาศค่ะ เมื่อวานกับวันนี้นะคะ โซนตอนบนมีพายุฤดูร้อนมาเยือนนะคะ รอบนี้ถล่มหนักที่จังหวัดอุทัยธานี นี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอทับทันเมื่อวานนี้ค่ะ ได้เกิดลมพายุฤดูร้อนพัดเต็นท์หมุนตลบแบบนี้เลยนะคะ นี่ไม่ใช่ภาพเอฟเฟกต์จัดทำขึ้นนะคะ เป็นภาพจริงในพื้นที่โครงการแก้มลิงเหนือเขื่อนวังร่มเกล้าซึ่งกำลังมีการเตรียมการจัดงานเทศกาลควายไทยครั้งที่ 13 ในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ค่ะ ยังไม่หมดค่ะ ยังมีอีกนะคะ ที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ เกิดขึ้นที่อำเภอสว่างอารมณ์ค่ะ พายุฤดูร้อนนะคะ ได้เกิดพัดถล่มโคมหลังคาเหล็ก เคลื่อนที่ของวัดสว่างอารมณ์ค่ะ สร้างไว้2หลังสำหรับงานพิธีต่างๆนะคะ ก็ถูกลมพัดหอบไปไกลนะคะ จากจุดที่ตั้งแต่โชคดีค่ะ ไม่พังเสียหาย หลังพายุสงบนะคะ พระลูกวัดแล้วก็ชาวบ้านต่างก็ช่วยกันเคลื่อนย้ายโดมกลับ และทำที่ล็อกให้แน่นหนากว่าเดิมค่ะ เฮ้อสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะโล่งอกโล่งใจกับเรื่องพายุฤดูร้อนกันไปได้ หมดรอบแล้วนะคะ เตรียมรับมืออากาศร้อนที่จะมาแทนที่ค่ะ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะคะ ปกคลุมในพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยทำให้รับไปเต็มๆนะคะ จะมีอากาศร้อนเกิดขึ้น ในขณะที่ลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทย ก็ทำให้ฝนลดน้อยลง ไปกันที่ภาคเหนือค่ะ พรุ่งนี้ยังเป็นพื้นที่ที่ร้อนที่สุดนะคะ อุณหภูมิสูงสุด 36-40 องศาเซลเซียส มีฝนลดลงตกได้บ้างบางพื้นที่ของพิษณุโลก พิจิตรและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ มีฝนลดลงนะคะ ส่วนดีกรีความร้อนจะอยู่ที่ 33-37 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศร้อนตามภาคเหนือมาติดๆค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 36-39 องศาเซลเซียส มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลพรุ่งนี้ฝนลดลง อุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกยังมีฝนที่นครนายกปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และที่ตราดได้ อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝน 30% ของพื้นที่ ส่วนมากจะตกที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี สงขลา และยะลา ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน 30% ของพื้นที่ ตกได้ที่ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ เรื่องสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเกือบทุกวันนะคะ พรุ่งนี้มะรืนนี้อากาศร้อนแล้วหลังจากนั้นจะมีฝนแล้วจะมีอากาศเย็นลงอีกครั้งในช่วงต้นสัปดาห์หน้า เดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาว สุขภาพร่างกายดูแลกันเป็นพิเศษด้วยนะคะ วันนี้จันทิมาลาแล้วค่ะ